Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้หมูหมิวมีความสุขมากๆ แล้วก็เรียนเก่งๆ ไปอยู่หาดใหญ่แล้ว สิบเก้าแล้ว ทำตัวให้โตๆเข้าไว้ มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็จำไว้ถ้ามีเรื่องเสียใจหรือว่าทุกข์ร้อนใจเรื่องอะไร ก็โทรมาเล่ามาปรึกษาได้ รักมึงจุ๊บๆ